พร้อมจะเชื่อฟังครับ มาร์ชจุฑาวุฒิเปิดโหมดคลั่งรัก birthday แฟนสาวคุณหมอเยลลี่ ประโยคสุดท้ายถูกใจฝ่ายหญิงสุดๆ เรียกว่าน่ารักชวนเขินตามสุดๆกันเลยทีเดียวหลังล่าสุด ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อินสตาแกรมของนักแสดงหนุ่มหล่อมาร์ชจุฑาวุฒิได้ออกมาเปิดภาพหวานคู่ แฟนสาวอวยพรวันเกิดแฟนสาวคุณหมอเยลลี่ เขียนคำอวยพรชวนยิ้มเขินตามสุดๆ ระบุว่า Happy Birthday เยลลี่ ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้หลับได้นอนงานวิจัยสุดปัง เป็นหมอดังที่เมลเบิร์น ที่สำคัญผมจะเชื่อฟังครับ ขณะเดียวกันแฟนสาวคุณหมอเยลลี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเช่นกันว่า ขอบคุณค่ะ แฮ่ๆ ประโยคสุดท้ายดีมากๆค่ะ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแซวความน่ารักของคู่นี้เนืองแน่น พร้อมกับร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้คุณหมอเยลลี่แฟนสาวของหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิ หลังจากเจ้าตัวออกมาเสิร์ฟความหวานเปิดโหมดคลั่งรัก กับแฟนสาวนอกวงการสุดอบอุ่นน่ารัก พร้อมบอกจะเชื่อฟังครับ ส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ